เนี่ยอยากให้คุณได้ให้ความรักกับเขาอย่างเต็มที่ เราไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้เราจะมีเขาอยู่หรือเปล่า ผมรู้เลยว่าพรุ่งนี้เนี่ย ฤทธิ์อาจจะโดนรถชนตายก็ได้ แต่วันนี้ผมยังมีฤทธิ์อยู่เพราะฉะนั้น ผมจะแสดงออกความรักกับฤทธิ์ให้เต็มที่นะครับผมเหมือนกับที่ผมมีทุกคนในวันนี้นะฮะ
เดี๋ยว กูยังไม่ตาย
เพลงนี้ฮะ โอ้ยฤทธิ์อยู่เหรอโอ้ยโทษ
โอ้โห
อ๋อเมื่อกี้กดอยู่เมื่อกี้กดอยู่ดีแล้วดีแล้ว
ไม่ใช่คือเวลาเล่นมุกโกรธอะเล่นเหมือนจริงใช่
เฮ้ยดีป่ะ
นึกว่ากูต้องตามไปง้อหลังเวทีแล้ว
อ่ะ
ใช่สิ โอ้
เอายัง
เอายังไม่แต่จะบอกว่าเพลงนี้นะฮะก็
เป็นเพลงสุดท้ายแล้ว
ใช่
ไม่มีอังกอร์นะฮะไม่มี แถมหรือว่าไม่มีแบบการที่แบบพอจบแล้วปุ๊บเอาอีกเอาอีกไม่มีนะฮะ
โทษนะฮะ คือไม่มีเก้าอี้ให้ลินนั่งบ้างเหรอ
เล็ก
คือตอนนี้ กูยืนเหมือนแบบเป็นตัวประกอบเวทีอะ อะไร ไม่ได้
ไม่ใช่ที่บอกว่ากางเกงอะสวย
นั่งเลยก็ได้ นั่งพอนะ ไม่อยากนั่งไปทางนู้น
ถึงแม้ว่า ที่มันอาจจะคับแคบนะ
ไม่หาให้ไปนั่งอยู่นี่แหละ
เพลงนี้ฮะ ขอมอบให้กับทุกคนนะครับเป็นเพลงสุดท้ายของคอนเสิร์ตในวันนี้ครับขอบคุณทุกคนที่มาร่วมกันทำบุญนะฮะให้กับวัด
วุฒิพาราม
โอ้โหขึ้นก็ผิดแล้วตรีก่อนตรีก่อน
ตรี
ตรี
วุฒิพาราม
วิ สุท
ตรี
ธิธรรมนะครับผม
โอ้โหไม่ถูกสักคำเลย ตรีวิสุทธิธรรมครับ
ตรีวิสุทธิธรรมนะครับก็เป็นวัดที่ต้องบอกว่า
นั่งอยู่นี่ก็ได้ครับ
ได้ดูแลผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยที่
ครับ
เป็นทั้งแบบหลายโรคมากโรคมะเร็งก็เป็นแต่ว่าหลายคนที่มีโรคเข้ามาก็จะรักษาด้วยสมุนไพรต่างๆนะครับก็จะ
อืม
นำเงินบริจาคในวันนี้เนี่ยมอบให้กับวัด ตรีวิสุทธิธรรมนะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่มาร่วมในวันนี้แล้วก็จะบอกว่าดีใจมากๆที่ได้เจอฤทธิ์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถึงแม้วันนี้อาจจะมีอะไรที่เล่นกัน
ครับ ครับ
เรื่องตึงตังไปบ้าง
ครับ
นะก็ขออภัยณที่ด้วยแล้วกันเพื่อความสุขของทุกคนมีความสุขไหมครับวันนี้
ขอไปวันนี้ด้วย
นะครับเพลงนี้ครับให้ฤทธิ์ส่งเข้าเพลงหน่อยซึ้งๆขอซึ้งๆ
ก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงความหมายดีนะฮะ ก็ ไม่ได้เศร้านะ ก็ ไม่รู้จะส่งเขายังไงอ่ะ เอาเป็นว่า เป็นเพลงสุดท้ายของวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนซึมซับไปด้วยกันนะครับช่วยกันร้องนะครับแล้วก็ฟังความหมายของเพลงนะครับ แล้ว คิดว่าเราต้องได้มาพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับฟังเพลงนี้กันครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกัน นั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย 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 ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามี กันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ